ดีลสะเทือนตลาดนะครับฟลอเรียน เวิร์ตจ่อซบลิเวอร์พูลครับแต่เลเวอร์เองยังไม่ปล่อยง่ายๆครับเวิร์ตเองตกลงกับลิเวอร์พูลนะครับสัญญายาวจนถึงปี 2030 นะครับเหลือขั้นตอนเคลียร์ค่าตัวกับทีมแม่อย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับลิเวอร์พูลนั้นยื่นข้อเสนอจำนวน 130 ล้านยูโรนะครับแต่ว่าเลเวอร์เองยังไม่พอใจครับทีมจากเยอรมันเองอยากได้ตัวเลขใกล้กับ 150 ล้านยูโรนะครับทางลิเวอร์พูลเองอยากจบที่ 135 ล้าน แต่ยังไม่ตรงตามที่ไบเออร์นั้นต้องการนะครับและยังไม่ชัดว่าส่วนต่างตรงนั้นจะเป็นโบนัสหรือว่าเงินสดครับแม้ยังไม่ตกลงกันตอนนี้ครับแต่ดิวยังไม่ถึงขั้นล่มนะครับเลเวอร์เองยังไม่กังวลและมั่นใจว่าดิวจะจบลงได้ครับเวียตเองคือแข้งหมายเลขหนึ่งของทีมนะครับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเองขอค่าตัวแบบที่พวกเขาไม่ขาดทุนและอยากได้กำไรเยอะๆครับหงแดงเองก็พร้อมเดินหน้าต่อเพื่อดิวใหญ่แห่งซัมเมอร์นี้ครับคิดยังไงกันบ้างกับดิวนี้ครับคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมติดตามช่องกับผมด้วยนะครับ